ในยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็ว การมีไอเดียสร้างสรรค์และพัฒนานวัตกรรม ถือเป็นหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนธุรกิจและองค์กร ให้ประสบความสำเร็จ ดังนั้น การพัฒนาความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรม จึงเป็นกระบวนการที่สำคัญในการสร้างคุณค่า และเป็นประโยชน์ในหลากหลายด้าน เช่น ธุรกิจ วิทยาศาสตร์ ศิลปะ การเรียนรู้ และชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะการคิดค้นนวัตกรรมที่ออกแบบเพื่อการแก้ไขปัญหาของผู้บริโภค ที่ส่งผลทำให้ผู้บริโภคใช้ชีวิตง่ายขึ้น คลิปนี้จะขอชวนทุกคนมารู้จักกับกระบวนการการคิดแบบ Design Thinking Process Design Thinking เป็นกระบวนการการคิดเชิงออกแบบ ที่มุ่งเน้นการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ ซึ่งได้รับความนิยมและนำมาใช้กันอย่างแพร่หลายในองค์กรและอุตสาหกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ การศึกษา หรือการบริการต่างๆ ที่ต้องการพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือบริการที่มีคุณภาพ และตอบสนองความต้องการของลูกค้าอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และนี่คือหลักการ 5 ขั้นตอนของการคิดค้นนวัตกรรมแบบ Design Thinking 1. Empathize หรือการเข้าใจความรู้สึก คือการเข้าใจและรับฟังความต้องการและประสบการณ์ของผู้ใช้บริการ หรือผู้ใช้ผลิตภัณฑ์อย่างลึกซึ้ง เพื่อเข้าใจปัญหาและความต้องการที่แท้จริง 2. Define หรือกำหนดปัญหา คือการนิยามปัญหาอย่างชัดเจน และตรวจสอบให้แน่ชัดว่าปัญหาที่ต้องการแก้ไขคืออะไร 3. Ideation หรือการคิดค้น คือการสร้างไอเดียหรือแนวคิดเพื่อหาวิธีแก้ไขปัญหาโดยใช้เทคนิคต่างๆ เช่น การสร้างแผนภาพของคำนวณ การใช้ Spreadsheet 4. Prototype หรือการสร้างต้นแบบ คือการสร้างและพัฒนาต้นแบบของผลิตภัณฑ์หรือบริการ ที่มีไว้ให้ลูกค้าทดลองใช้ เพื่อนำไปสู่การทดลองและปรับปรุงต้นแบบให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด 5. Test หรือการทดสอบ คือการทดสอบผลิตภัณฑ์หรือบริการ กับกลุ่มผู้ใช้งานเพื่อเก็บข้อมูลและความคิดเห็น การปรับปรุงและพัฒนาต่อไปตามข้อมูลและความคิดเห็นที่ได้รับ และนี่คือ 5 ขั้นตอนของ Design Thinking หลักการคิดค้นหานวัตกรรมที่สำคัญ หากทำตามนี้แล้วจะทำให้เรามั่นใจ และตัดสินใจได้ว่า นวัตกรรมที่กำลังพัฒนาอยู่ควรหยุดหรือไปต่อ และนี่คือรายการ Innovation Formula สูตรสำเร็จนวัตกรรม กับหัวข้อ Chief Innovation Officer Program สูตรความสำเร็จ เฟ้นหาผู้นำ หัวเรือแห่งการขับเคลื่อนสร้างองค์กรนวัตกรรม ติดตามได้ทาง NIA Channel